ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับวงน้องวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาอัปเดตกิจกรรม top-up นะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตกิจกรรมของฟรีไปในตัวด้วยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่ากิจกรรม top-up ครั้งนี้นะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับเนาะว่ามีแค่1เพชรก็สามารถรับได้อีกแล้วนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องกิจกรรม top-up 1เพชรนะครับเนาะกลับมาอีกครั้งแล้วนะครับแล้วก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะก็คือคุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็พี่บอกเลยนะครับเนาะว่ากลับมาครั้งนี้นะครับเนาะคุ้มยิ่งกว่าคุ้มเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้สุดฟรีๆนะครับเนาะแล้วก็มีของนะครับเนาะที่แบบว่าไม่ควรจะเป็นกิจกรรม top-up นะครับวงน้องก็คือมันเท่เกินนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแต่จะเป็นกิจกรรม top-up นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะรีวิวให้ดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันเท่แค่ไหนอะไรยังไงนะครับเนาะแล้วก็ทุกคนสามารถรับได้วันที่เท่าไหร่นะครับเนาะแล้วก็รับได้จากไหนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคลิปนี้พี่ก็จะมารีวิวกิจกรรม top-up นะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ในส่วนของของฟรีๆนะครับเนาะถ้าเข้ามาแล้วนะครับถ้าอยากได้เพชรจากพี่นะครับคลิปนี้ก็มีแจกนะครับเนาะคลิปนี้ก็คือถ้ามีคนดู 9,000 คนดูนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena มูลค่า300 บาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าอยากได้เดี๋ยวพี่ทำการแจกให้เลยนะครับเนาะถ้าคลิปไหนถึงมาทวงเพชรจากพี่ได้เลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นกิจกรรมของพี่เองเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องแล้วก็อย่าลืมถ้าคนไหนยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีด้วยละกันนะครับเนาะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะมาเรามาเข้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับเนาะกิจกรรม top-up ตัวถัดไปนะครับวงน้องก็คือนี่เลยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นทางด้านของกิจกรรม top-up ตัวถัดไปนะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของชุดตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าแท้จัดๆนะครับเนาะที่สำคัญก็คือเราสามารถเติมเพชรแค่1เพชรนะครับเนาะเพื่อรับกิจกรรม top-up หรือว่าเพื่อรับชุดตัวนี้แบบฟรีๆนะครับเนาะเพชรของเราไม่ได้หายไปไหนด้วยนะครับวงน้องก็เท่ากับว่าเราได้ฟรีๆนะครับเนาะถ้าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยนะครับวงน้องพี่มีกิจกรรมดีๆให้เล่นนะครับเนาะพี่จะสร้างห้องแจกชุดตัวนี้นะครับวงน้องหรือว่าเติมให้ฟรีๆ10 คนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องถ้าเป็นกิจกรรม top-up นะครับเนาะ1เพชรแบบนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่าจะเติมให้แน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้วันนี้นะครับเนาะตอนนี้อยู่ในเซิร์ฟอินโดนะครับเนาะก็จะเติมได้แล้วนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็สัปดาห์หน้าจะอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องก็มาลุ้นนะครับว่าจะเป็น1เพชรหรือว่า100นะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับวงน้องไม่ว่า1เพชรหรือว่า100นะครับเนาะพี่ก็จะเติมให้เหมือนเดิมครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับวงน้องก็คือเป็นกิจกรรม top-up ตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าเราจะเสียเพชรแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะในการรับชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับว่ายังไงก็คุ้มแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าชุดตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่า เติมเล็กน้อยนะครับเนาะแต่ได้ชุดนะครับก็คืออลังการมากๆนะครับเนาะแล้วก็ชุดโคตรสวยเลยนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าตอนนี้นะครับเนาะถ้าอยากได้ในเซิร์ฟนอกมีให้เติมนะครับเนาะส่วนเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก็ต้องรอนะครับเนาะสัปดาห์หน้าอัปเดตเข้ามาแน่นอนนะครับวงน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าชุดตัวนี้นะครับเนาะจะแยกให้เราถึง4ชิ้นส่วนนะครับเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะก็คือสามารถรับได้ฟรีๆในกิจกรรม top-up นะครับเนาะก็ฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเนาะจะเป็นกิจกรรม top-up นะครับวงน้องเดี๋ยวพี่เติมให้ดูดีกว่านะครับเนาะหลายๆคนก็จะไม่เชื่อนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราเติมเล็กน้อยนะครับเนาะแต่เราได้สูตรนะครับวงน้องที่สำคัญไม่พอนะครับเนาะเราจะได้ทางด้านของ skin ปืนแล้วก็ท่าทางด้วยนะครับเนาะในส่วนของกิจกรรม top-up นะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะไปเติมแล้วกันนะครับเนาะหลายๆคนก็น่าจะอยากรู้แล้วนะครับเนาะว่าเติมแล้วได้จริงหรือเปล่านะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเราเติมนะครับเนาะ100เพชรก็ได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็คือได้เลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะเติมแล้วกันนะครับวงน้องนี่นะครับเนาะก็เติมแบบนี้ไปเลยแล้วกันนะครับเนาะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะเป็นกิจกรรม top-up ประมาณนี้นะครับวงน้องพี่อยู่ในเซิร์ฟนอกนะครับเนาะก็เป็น ID เซิร์ฟนอกนะครับวงน้องก็นี่เลยนะครับเนาะก็ได้ skin ปืนถาวรมาด้วยนะครับเนาะ1 skin นะครับวงน้องแล้วก็สามารถรับชุดตัวนี้ได้ด้วยนะครับเนาะแบบฟรีๆไปเลยนะครับวงน้องเพชรของเราไม่ได้เสียหายไปไหนนะครับเนาะเพชรของเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับวงน้องที่สำคัญก็คือเราสามารถรับชุดตัวนี้ได้แบบฟรีๆนะครับเนาะรับได้แบบยกเซิร์ฟด้วยนะครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเสียแค่1เพชรเท่านั้นนะครับเนาะก็สามารถรับชุดตัวนี้ได้แบบฟรีๆเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนรอคอยนะครับเนาะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่สายเติมรอคอยนะครับเนาะเพราะว่าเติมเพชรนะครับเนาะแล้วก็ได้ของแถมนะครับเนาะเรียกได้ว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็อย่างที่พี่บอกเลยนะครับเนาะว่าถ้าใครจะเติมเพชรนะครับก็รอกิจกรรม top-up มาก่อนนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรม top-up นะครับเนาะก็คือเราจะเติมเพชรแล้วก็จะได้คุ้มที่สุดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าเราจะได้คุ้มที่สุดนะครับเนาะถ้ามีช่วงกิจกรรม top-up เข้ามานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องพี่ก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะในส่วนของชุดตัวนี้นะครับก็สามารถรับได้จริงๆนะครับเนาะแล้วก็กิจกรรมตัวนี้ก็จะอัปเดตเข้าเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราด้วยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับวงน้องสวยมากๆนะครับเนาะก็ประมาณนี้เลยนะครับวงน้องนี่เลยนะครับเนาะเป็นชุดที่สวยจัดๆเลยนะครับเนาะแล้วก็เป็นชุดที่ไม่น่าเป็นกิจกรรม top-up เลยนะครับเนาะเพราะว่าเท่จัดๆเลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอนนะครับเนาะกับกิจกรรม top-up ครั้งนี้นะครับเนาะเสียแค่1เพชรแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับวงน้องก็คือสำหรับกิจกรรม top-up นะครับเนาะที่จะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็ยังจะมีเยอะแยะมากมายนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของท่าทางนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกระทะด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเราก็จะมีทางด้านของชุดเซตเยอะแยะมากมายด้วยนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของโพพายพื้นหลังนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของกล่องศพพี่เสือตัวนี้ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของ skin กระเป๋าตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าเป็น skin กระเป๋าตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องเรียกได้ว่า สวยมากๆเลยนะครับเนาะนี่เลยนะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็จะเป็นกระเป๋าสีทองแบบนี้นะครับเนาะก็เป็นพี่เสือแบบนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็จะยังไม่หมดนะครับวงน้องก็คือยังจะมีทางด้านของ skin ร่มตัวนี้ด้วยนะครับเนาะนี่นะครับพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็น skin ร่มสีทองแบบนี้มาเลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของ skin รถนะครับเนาะที่แบบว่ามาแจกให้ฟรีๆด้วยนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับเป็น skin รถบีฟูนะครับเนาะที่แบบว่าแจกให้ฟรีๆสามารถรับได้คนรับได้แบบยกเซิร์ฟเลยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรม top-up ด้วยนะครับวงน้องก็คืออันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของท่าทาง top-up นะครับเนาะที่แบบว่าเราเติม100เพชรนะครับเนาะเราจะได้ไปเลยนะครับแบบไม่เสียเพชรนะครับเนาะก็คือเพชรยังอยู่ที่เดิมนะครับเนาะแถมยังได้ท่าทางมาด้วยนะครับเนาะก็เป็นท่าทางตัวใหม่ล่าสุดนะครับเนาะที่แบบว่าจะมีกิจกรรม top-up นะครับเนาะแล้วก็ยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะยังจะมีทางด้านของ skin กระทะตัวนี้นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นกิจกรรม top-up เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับวงน้องมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเนาะก็ถือว่าสวยมากๆนะครับเนาะมีเอฟเฟกต์ด้านหลังประมาณนี้นะครับเนาะก็เป็นไฟแบบนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับเนาะที่แบบว่าเราจะได้เติมเพชรเป็นกิจกรรม top-up นะครับเนาะเรียกได้ว่ามีท่าทางนะครับเนาะมี skin ปืนมีชุดนะครับเนาะสำหรับกิจกรรม top-up ที่จะมาถึงนะครับเนาะเรียกได้ว่าแจมทั้งนั้นเลยนะครับวงน้องก็จะเปามาเลยนะครับเนาะถ้าใครคิดจะเติมเพชรนะครับเนาะก็เก็บไว้ก่อนละกันนะครับเนาะรอกิจกรรม top-up เข้ามาก่อนนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าจะคุ้มมากๆนะครับเนาะถ้ากิจกรรม top-up เข้ามานะครับแล้วเราเติมเพชรพอดีนะครับเนาะก็คือเราจะได้คุ้มเลยนะครับเนาะก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับใครนะครับที่แบบว่าคิดจะเติมเพชรนะครับเนาะก็อย่าเพิ่งเติมละกันนะครับเนาะเพราะว่ากิจกรรม top-up ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะก็ยังมีอีกเยอะแยะมากมายนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามานะครับวงน้องก็จะเป็นประมาณเลยครับเนาะมีทั้ง ice wall นะครับมีทั้ง skin หมัดนะครับเนาะมีทั้งระเบิดนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแล้วก็มีสูตรตัวนี้ด้วยนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาเป็นกิจกรรมสายเติมนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือสรุปง่ายๆนะครับวงน้องกิจกรรม top-up ก็เยอะนะครับเนาะกิจกรรมสายเติมก็เยอะแล้วก็กิจกรรมสายฟรีนะครับเนาะก็เยอะนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าสิ่งที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะยังมีอีกเยอะเลยนะครับเนาะพี่บอกเลยนะครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องพี่บอกเลยนะครับเนาะว่าคุ้มแน่นอน 100% นะครับเนาะสำหรับวงน้องคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นกิจกรรม top-up อยากเล่นกิจกรรมสายฟรีหรือว่าเป็นสายเติมอยากเติมเกมนะครับเนาะก็มีแน่นอน 100% นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้องก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นทางด้านของกิจกรรม top-up ทั้งหมดนะครับเนาะที่แบบว่าจะอัปเดตเข้ามาในสัปดาห์หน้านะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับสำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับวงน้องก็จะประมาณเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้ของฟรีนะครับเนาะเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันนะครับถ้าอยากได้ของฟรีก็แค่กดไลค์กดแชร์กลับมาคอมเมนต์นะครับเนาะเพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์รับเพชรฟรีจากพี่ได้แล้วนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับแล้วก็สำหรับวงน้องคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้อะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้นะครับเนาะเพราะว่าวันเสาร์นะครับเนาะพี่จะมีกิจกรรมโหวตหมายเลข1กับหมายเลข2ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับวงน้อง สำหรับวันนี้นะครับเนาะพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งทีก่อนละกันนะครับแล้วก็สำหรับ FC คนใหม่นะครับเนาะก็ฝากกดติดตามหรือว่ากด Subscribe ด้วยละกันนะครับเนาะก็จับเปามาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับสำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับน้องๆบ๊ายบาย